ถ่ายแบทแมน vs ซูเปอร์แมนที่ดีทรอยต์แต่ที่ไหนได้เขาบอกว่า
เออ
ทั้งหมดเนี่ยคือเป็นความต้องการของเขาเองคือไปเองคือแบบเฮ้ยหนีกองไปเล่นไพ่อะไรอย่างนี้เขาบอกว่าอัฟเฟล็กพระเอกและผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังเนี่ยนะคะได้ตกเป็นข่าวว่ากำลังเจอวิกฤตชีวิตครอบครัวเพราะว่าลือให้แซดว่าเขาเนี่ยกับภรรยาดีกรีนางเอกเนี่ยกำลังเกิดความบาดหมางกันอย่างหนักและมีสิทธิ์ที่จะแยกทางกันในเร็ววันนี้เลยทีเดียวเหตุเพราะว่าฟังดีนะคะฝ่ายชายผีพนันเข้าสิงค่ะชอบนับเลขเป็นชีวิตจิตใจแม่น่าสอนมาเป็นครูคณิตจริงๆเลยนะโดยเฉพาะล่าสุดค่ะ
ค่ะ เออ อืม เออ <laughs> จ้า เออ
เจ้าตัวเนี่ยได้โดนเชิญให้ออกจากคาสิโนฮาร์ดร็อกโฮเทลแอนด์คาสิโนเนี่ยในลาสเวกัสซึ่งการเนอร์เนี่ยไปเมื่อโอ้โหเร็วๆนี้เอง
เออ อืม เหมือนจะบอกว่าภรรยาไปประกันตัวสามีตัวเองออกมาจากบ่อนว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นนั่นเองค่ะเขาบอกว่าและในข่าวเนี่ยยังบอกอีกว่าการเนอร์เนี่ยขายขี้หน้ามากเพราะว่าถ้าจับได้ไปเล่นไพ่มันไม่แปลกดันไปโกงในบ่อน
อ่ะ ค่ะ เออ ไม่ คือจะบอกว่าผู้ชายนะเสียเหลี่ยมหน่อยรู้ไหมว่าไอ้โดนจับได้ว่านอกใจภรรยาเนี่ยนะคะก็เสียเหลี่ยมพอแล้วนะคะก็ฝ่ายหญิงก็เสียใจพอแล้ว
ค่ะ
แต่มาโดนจับได้เพราะว่าโกงค่ะที่ตัวเองเนี่ยเป็นถึงระดับพระเอ่กแถวหน้าของวงการฮอลลีวูดแล้วตัวเองก็มีเงินถุงเงินถังในขณะที่นางเอกตัวจริงแล้วก็ละครนะคะอย่างเจนนิเฟอร์การ์เนอร์เนี่ยนะคะก็เป็นแม่บ้านแม่เรือนที่แสนจะดีแล้วก็มีเงินเก็บเป็นร้อยล้าน
ใช <laughs> ถูกต้องค่ะ ใช่ ถูกต้อง
แต่มาต้องประกันตัวสามีตัวเอง
เหมือนที่เจ๊บอกเลยเหมือนกับประมาณว่าการเนอร์เนี่ยไปแบบต้องไปรับอเฟกกลับมาเขาบอกว่าใช่ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามีภาพด้วยนะนักข่าวบอกมาว่าการเนอร์เนี่ยแบบขายขี้หน้ามากคือเดินออกมาแบบก้มหน้าอย่างเงี้ย
ออกมาไงเพราะว่าไม่ยอมไง จ้ะ
คือก้มหน้าแบบเดินงุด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 ออกจากคาสิโนเลยแล้วก็อาจเป็นฟางเส้นท้ายๆที่ทำให้เตียงพวกเขาเนี่ยหักดังโครมค่ะแต่ว่าที่ไหนได้แหล่งข่าวอีกแห่งเนี่ยกลับบอกว่าการเนอร์เนี่ยรู้เห็นเป็นใจเพราะว่าการเนอร์เนี่ยนะคะมองว่าการเล่นไพ่เป็นหนึ่งในไม้เด็ดคืนความสุขให้ครอบครัว
เข้าใจ จริง จริง ค่ะ ดีเนาะยุให้สามีไปนับเลข
อีกแหล่งข่าวบอกว่าเลิกกันอีกแหล่งข่าวบอกว่าการเนอร์เนี่ยอยู่เบื้องหลังทั้งหมด
อ้าว รอดูแล้วกันนะคะสรุปว่าจะเลิกไม่เลิกถ้ามีข่าวความเคลื่อนไหวของคู่นี้เนี่ยนะคะนำมาอัปเดตกันแน่นอนแต่ที่สุดท้ายค่ะก่อนจะเลิกกันให้นึกถึงโซ่ทองคล้องใจ3ตัวน้อยๆแล้วกันเนาะน่ารักทุกคนเลยนะ
ค่ะ ใช่แล้วแต่หนูว่านะอยากคืนความสุขให้ครอบครัวเนี่ยเลิกเล่นไพ่เดี๋ยวพี่
ค่ะ <laughs> จะดีมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าผีพนันนี่นะไม่เคยทำให้ใครนะรู้สึกดีเลยนะมีแต่จมกับจนลงนะ
ใช่แล้ว ค่ะเขายังไม่หมดแค่นั้น <laughs> ก็บอกว่าการเนอร์เนี่ยที่ยอมให้ผัวเนี่ยนะเล่นพนันได้ตามความเหมาะสมเนี่ยเพราะว่ามองว่าดีกว่าเก็บกดแล้วก็ไปหนีเที่ยวไปทำนู่นไปทำนี่ไปมีกิ๊ก
จ้ะ จ้ะ เหรอ
ไปทำตัวสัมมาเลเทเมาไกลหูไกลตาก็เลยกลายเป็นว่าอยู่เบื้องหลังทั้งหมดอ่ะเอาเงินไปเล่นไพ่เลยดีกว่าไปมีผู้หญิงอื่น
ออกเงินก็เลย กันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวทั้งหมดทั้งมวลนะคะน้องเบลค่ะ
ค่ะ
สำหรับข่าวๆนะในช่วงของ Entertain News ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่เพราะว่าช่วงหน้าค่ะ Music Update ของเราเนี่ยยังแน่นเอียดอีกเหมือนเคยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้ กาย ไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ 4 กับช่วงของ Music Update ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมภาพบรรยากาศนะคะของคอนเสิร์ตนะคะกับนิตยสารชื่อดังของเมืองไทยที่นำทีมโดยนะคะบกคนสวยคนเก่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีค่ะสำหรับ
อือฮึ
Z Star Concert 2014 ค่ะแล้วบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นฟรีคอนเสิร์ตการกุศลครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ เพราะว่ารายได้เนี่ยอย่างที่บอกไปพี่บุ๋มของเราเนี่ยนะคะจะนำรายได้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยไปให้กับน้องๆในถิ่นทุรกันดารเรียกว่าสวยและใจดีนะคะ
ค่ะ
งานนี้ก็เลยมีเหล่าศิลปินลูกทุ่งชื่อดังของวงการบันเทิงบ้านเราเนี่ยตบเท้าไปร่วมงานกันอย่างมากมาย และรวมไปถึงนางเอกสาวคนสวยใจบุญน้องแพนเค้กเขมมะนิดของเรา
ค่ะ อื
งานนี้ก็ควงพี่หมีไปด้วยนะคะ
ม ค่ะ
ไปช่วยกันนะเสริมมันเขาเรียกว่ากำลังใจให้กับตัวเองสร้างบุญ
เรียกได้ว่างานบุญงานกุศลกิจกรรมอะไรที่ทำเพื่อสังคมเนี่ยมักจะเห็นคู่นี้จริงๆ
ค่ะ จริงๆค่ะ แล้วก็ในที่บอกไปเราก็มีความเคลื่อนไหวของศิลปินลูกทุ่งเนี่ยมาอัปเดตกัน
ค่ะ
เริ่มต้นคนแรกดีกว่าค่ะสำหรับพี่ต้อยหมวกแดงของเรา ที่วันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ
ค่ะ
สนุกสนานเฮฮานะคะพี่ต้อยของเราเจอหน้ากันก็เลยต้องถามหน่อยนะคะ เกี่ยวกับการทำหน้าที่เป็นผู้บริหารค่ายน้องใหม่นะที่ชื่อว่า Sky Park Music นะคะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ซิงเกิลเพลงล่าสุดที่พี่เขาปล่อยมาเนี่ยกระแสเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
ตอนนี้มาเปิดค่ายใหม่ครับ ชื่อค่าย Sky Park Music ก็จะมีอัลบั้ม สั้นเสมอหูนะครับออกเป็นอัลบั้มตอนนี้ก็เป็นค่ายที่มาบริหารเองนะครับแล้วก็มีนักร้องในค่ายแล้ว2คนนะครับแล้วก็ที่ทำที่จะจ่อคิวต่อๆกันไปอีกก็จะมีน้องชัด Sky Park น้องเดีย Sky Park นะครับและรวมทั้งต้อยหมวกแดงด้วยนะฮะแล้วก็น้องที่ทำกันอยู่ ก็จะเป็นบทเพลงลูกทุ่งหลากสไตล์ลูกทุ่งเพื่อชีวิตลูกทุ่งป๊อปร็อกเพื่อชีวิตอะไรล็อกลูกทุ่งอะไรประมาณนี้ฮะตอนนี้ออกให้ฟังเรียบร้อยแล้วฮะตอนนี้ที่กำลัง ได้ฟังกันไปว่าคือเพลงช้าเป็นเพลงช้าที่เพลงตากหัวใจเนื้อหาก็จะเป็นเพลงแบบว่า เราอกหักมาจากสาวคนหนึ่ง
อืม
หัวใจแล้วก็แปดเปื้อนบอบช้ำมีรอยด่างแล้วก็ถอดหัวใจเรามาซัก
อ๋อ
หาผงซักฟอกสักยี่ห้อหนึ่งชื่อว่ายี่ห้อขจัดคราบคนใจดำอะไรงานนี้
อ๋อ
ซักสะอาดเสร็จแล้วก็มารีดให้แห้งตากให้แห้ง
ครับ
แล้วก็รีดให้สะอาดแล้วค่อยไปมอบให้สาวอีกคนหนึ่งที่เขารักเราจริงๆแล้วก็รักเขาอีกทีหนึ่งเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นกระแสที่ดีเลยนะฮะก็สังเกตจาก ในรายการวิทยุการทีวีและการในสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆก็ได้รับการตอบรับดีพอสมควรนะฮะก็น่าชื่นใจ
ครับ ครับ
ค่อนข้างที่จะยากเหมือนกันเพราะว่าเราต้องมาดูแลเองไม่ว่าจะเป็นนักร้องคนอื่นผมก็จะมาดูแลการผลิตทุกอย่าง
ครับ
เรื่องแต่การทำเพลงในห้องอัด
โอ้
นะครับการที่ต้อง present น้องเขายังไงแล้วก็รวมถึงการที่ต้องถ่าย MV ด้วย ครับ
ด้วย
ครับเราก็ดูแลเราก็ไปช่วย ทีมงานดูแลนะครับเพื่อ
ครับนี้คัดเลือกมีวิธีการคัดเลือกน้องๆยังไงบ้างครับศิลปิน
เราเปิดกว้างนะครับอย่างใน YouTube ในเฟซอย่างเงี้ยเราก็จะให้ แฟนเพลงเนี่ยส่งเพลงเข้ามากันไม่ว่าจะเป็นนักแต่งเพลงก็ได้น้องๆที่มีความสามารถก็ร้องมาโชว์เราได้
ครับ
เราก็จะเข้าไปดูไปฟังเราสนใจหรือว่าคุณมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนเราก็จะเชิญมาคุย
ครับ ครับจะ
Sky Park Music นี่ก็จะเป็นค่ายย่อยอีกทีหนึ่งหลังจากที่เป็น เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์มานะ
อือฮึ
ทีนี้เราก็มาเปิดเป็นค่ายเพลงด้วย
ครับ
นะครับ เพราะว่าจะมีโครงการใหญ่ๆอยู่ทางหาดใหญ่
อือฮึอือฮึ
เราก็จะเอา นี่ค่ายเพลงประกอบไปด้วย
ครับ
ก็จะถือว่าเป็นค่ายเพลงที่ผมลงมาบริหารเต็มตัวแล้วก็ เพื่อเปิดโอกาสให้น้องๆที่มีความสามารถมาร่วมงานด้วย
เรียกว่าเป็นว่าบริหารครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับลงมาครั้งแรก
ต้องปรึกษาใครบ้างไหมครับกับการ
หลังจากที่เรามีประสบการณ์จากอยู่ค่ายสยามมาเราก็ค่อนข้างที่รู้จักสื่อมวลชนค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นสื่อทีวีสื่อสิ่งพิมพ์สื่อวิทยุเราก็ใช้ตรงนี้แหละเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่
อืม ครับ ครับ
เรามีอะไรก็ connection กัน เรามีงานอะไรเราไปช่วยกันแล้วเขาก็ฝากงานเพลงเราโปรโมทฝากศิลปินน้องๆเราในค่าย
อืม ครับ
ผมทำมาเป็น10เพลงแล้วเต็มอัลบั้มแล้วทีนี้ก็ทยอยปล่อยไปทีละเพลงทีละเพลง
เพลงเลย อืม ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของเพลงช้าอยู่
อือฮึ
นะครับแล้วก็จะปล่อยของน้องๆในค่ายด้วย
ครับ
ส่วนอัลบั้มของ
อืมน้องผม
ต้อยบกแดงก็จะทยอยปล่อยไปก็ขอฝาก ค่าย Sky Park Music นะครับแล้วก็อัลบั้มสั้นเสมอหัวของต้อยหมวกแดงแล้วก็เพลงของน้องชัดสกายปาร์คหมาตายบนทางด่วนแล้วก็เพลงของ
ครับ
น้องเดียนะฮะจงเป็นโสดเป็นโสดเถิดนะครับ
ครับ
ไว้ใน อ้อมแขนอ้อมใจของแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
โอเค ขอบคุณครับ
ก็อย่างที่พี่ต้อยหมวกแดงของเราบอกเลยค่ะกับการทำหน้าที่เป็นผู้บริหารค่ายน้องใหม่นะค่ายเพลงน้องใหม่นะคะสำหรับส Sky Park Music เนี่ยนะคะพี่ต้อยบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทละกันเนาะที่ต้องหันมาทำงานแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ดูแลศิลปินในสังกัดด้วยก็ถือว่ามีความท้าทายค่ะ
ค่ะ
ส่วนความยากง่ายนี่ก็บอกว่าแน่นอนมันต้องยากอยู่แล้ว เพราะว่านะปกติเนี่ยร้องเพลงเนี่ยอยู่แต่เบื้องหน้า
ถูกต้อง ค่ะ
ก็ร้องเพลงตามที่เขาเขียนเนื้อมา
แต่ตอนนี้เนี่ยกลายมาเป็นผู้บริหารค่ายเพลงแล้ว
ผู้บริหารนั่งแท่น ถูกต้องค่ะนั่นผู้บริหารแล้วเนี่ยต้องจะดูแลของตัวเองแล้วยังต้องดูแลศิลปินในสังกัดอีกก็ต้องยากเป็นธรรมดาแล้วก็พิเศษค่ะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของ feedback ซิงเกิลนะตากหัวใจเนี่ยค่ะเขาบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งเพลงสนุกสนานนะที่พี่ต้อยบอกว่านะอยากให้ติดตามกันแถมพี่ต้อยยังมีการทิ้งท้ายเพลงให้เราได้ฟังอีกเมื่อกี้นี้นะได้ดูกันนะแหมยังสนุกสนานเหมือนเดิมนะก็ติดตามผลงานของพี่ต้อยหมวกแดงกันได้เองค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข่าวคราวของพี่ดำรงวงทองกันบ้างดีกว่าค่ะต้องขออัปเดตนิดนึงว่า
จ้ะ
feedback เพลงทหารก็มีหัวใจเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าหลายคนมองว่าเฮ้ยเนื้อหาเนี่ยมันจะเกี่ยวอะไรกับเหตุม่านการเมืองหรือเปล่าแต่ว่าพี่ต้อยก็บอกขออภัยค่ะพี่ดำรงเนี่ยก็บอกแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยชื่อเพลงเนี่ยมันมีทหารก็มีทหารก็จริง
ค่ะ ค่ะ คือพูดง่ายๆว่าจริงๆแล้วเพลงเนี้ยนะแต่งมาเนี่ยมันเป็นจังหวะที่ปล่อยตอนเช้าแล้วพอตกค่ำ4 ทุ่มเนี่ยประกาศเคอร์ฟิวประมาณแบบนั้น
มันก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเนื้อเพลงมันจะเกี่ยวไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่เกี่ยวนะคะแล้วก็เห็นว่าเร็วๆนี้เนี่ยกำลังจะมีซิงเกิลใหม่ด้วยแนวเพลงจะเป็นแบบไหนชื่อเพลงเนี่ยว่าอะไรไปอัปเดตค่ะ
ค่ะ
ครับตอนนี้มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดเพิ่งจะออกมาสดๆร้อนๆเลยครับไม่กี่วันนี้เองครับ
ครับ ครับชื่อเพลงอะไรเอ่ย
ทหารก็มีหัวใจก็จริงๆแล้วเพลงนี้แต่งเอาไว้ก่อนนะฮะก่อนที่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการปฏิวัติอีกนะฮะซึ่งเป็นงานเขียนของครูชลธีธารทองเทวดาเพลง
อืม อืมอืมอืม
ซึ่งผมเองก็ห่างเหินกับงานเพลงใหม่มานาน
ใช่
ที่ออกมาก็จะเป็นงานเพลงเก่าของพี่แอลยอดรักซะส่วนมาก
ครับ
แล้วก็เข้าไปขอเพลงจากครูชลธีนะฮะ
อ่าฮะ
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวเขียนให้เดี๋ยวเขียนให้ใจเย็นๆเพราะว่าครูงานเยอะช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลา
อ๋อ
พอถึงเวลาปุ๊บครูแต่งเสร็จครูเรียกผมเข้าไป
ครับ
รับเพลงนี้มาก็รู้สึกว่าเพลงทหารเนี่ย มันก็มีมากมายหลายเพลง
อืม
ตั้งแต่ หนาวใจที่ชายแดน คำสั่งเตรียมพร้อม ทหารอากาศขาดรัก
ครับ
ซึ่งอาจารย์ชลธีเนี่ยแต่งแล้วก็ดังแทบทุกเพลงเลย
ครับ
พอผมได้เพลงนี้มาปุ๊บผมก็ น่าจะมีโอกาสสักครั้งหนึ่งนะครับเพลงขอให้เพลงนี้ดังเถอะเป็นแนวเพลงเกี่ยวกับทหารนะ
อ่าฮะ
พูดถึงทหารที่ว่าต้องรับใช้ชาติ เป็นคนที่ทำงานหนักเงินน้อย
อืม
ทหารนี่จะไม่ค่อยรวยนะฮะส่วนมาก
ครับ ครับ
เป็นการอ้อนสาวๆมากกว่าคือ
อ๋อ
สาวใดที่หัวใจที่ยังว่างอยู่มาเป็นแม่บ้านให้ทหารได้ไหมไม่เกี่ยวกับการเมืองเลย
อ๋อไม่
ไม่เกี่ยวแน่นอนฮะ
คือเพลงนี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองแน่นอน เอาเป็นว่าอ้อนสาวอะไรอย่างนี้
ทหารเป็นคนจริงใจพูดจริงทำจริงแล้วก็ เป็นรั้วของชาติซึ่งคอยปกป้องประเทศนะฮะยามชาวบ้านมีทุกข์เนี่ย ทหารช่วยได้ทุกเวลา
นี่
ก็คาดหวังว่าเพลงนี้น่าจะได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับเพราะว่า มันเข้ากับบรรยากาศพอดี
เออ
ต้นพอดีนะซึ่งไม่ได้แต่งเพื่อการนี้โดยเฉพาะ
อืมอืมอืมแล้วอย่างนี้ด้านเนื้อหา
นะ
MV ได้ถ่ายทำไปบ้างหรือยังครับ
ถ่ายเป็นเบื้องต้นไปแล้วเพื่อที่จะนำไปลงใน YouTube นะฮะดูได้เลยครับ
อืม
เป็นภาพเกี่ยวกับทหารซึ่งช่วยเหลือประชาชนตอนน้ำท่วมอะไรบ้างแล้วก็ทหารฝึกบ้างแล้วก็ ภาพ การทำงานในห้องอัด
อ๋อ
ร้องในห้องอัด
เอ
ถามว่าเหนื่อยไหมผมว่าเพลงเก่าเหนื่อยกว่า
อยาก เพราะเพลงเก่าเหนื่อยกว่า
เหนื่อยสิครับเพราะว่าต้องร้องให้ดีเพราะว่าต้นฉบับเก่าเนี่ย ถ้าร้องไม่ดีปุ๊บแฟนเพลงเอ๊ะทำเพลงร้องเพลงอะไรก็ทำให้เพลงเขาเสีย
อืม
แต่ว่าต้นฉบับของเราเนี่ยเราจะดีไซน์ออกมา เราต้องคิดเราต้อง แน่ใจซะว่าเราจะต้องทำให้ดีเพื่อเป็น
ผลงานของเรา
ผลงานของเราต้นฉบับของเราฉบับแรกเตรียมแล้วครับ
เร็วๆนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
เป็นงานเพลงให้กำลังใจ
ให้กำลังใจ
ชาวนาอีกอะ
อ๋อ
<laughs> ชาวนาชาวไร่นะฮะเป็นการ
ครับ
ชื่อเพลงว่านับหนึ่งใหม่
นับหนึ่งใหม่
เนื้อหาเพลงให้กำลังใจว่า พอตื่นมาเนี่ยเราก็เห็นแสงตะวันนะฮะ ความหวังความฝันนะก็ยังมีต่อนะครับใครที่ ท้อหรือว่าผิดหวัง ก็อย่าหมดกำลังใจนะฮะ
ครับ
คือชั่วเจ็ดทีดีจะหน
อืม
น่าจะต่อเนื่องมาจาก ทหารก็มีหัวใจเลยครับเพราะว่าเสร็จทั้ง3เพลงแล้ว
ครับเพลงนี้ได้ครูเพลงคนไหนแต่งให้ครับ
ครูชลธีทานทองเหมือนกัน
อีกแล้วนะฮะ
อีกแล้วครับยังไงก็วันนี้ ซิงเกิลใหม่นะครับเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยฟังได้ใน YouTube ก่อนใครนะฮะแล้วก็แผ่น กำลังอยู่นะฮะแล้วก็ยังไงก็ฝาก ทหารก็มีหัวใจนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดของดำรงวงทองให้กับพี่น้องแฟนๆเพลงชาวลูกทุ่งชาวไทยทุกคนครับช่วย